ในผืนป่าดงพงไพรที่ปกคลุมไปทั่วแผ่นดิน เมื่อครั้งบรรพกาล ผู้คนล้วนดำรงชีวิตอยู่ภายใต้อาณัติของธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ ดวงตะวันขึ้นและลับขอบฟ้าเป็นสัญญาณบอกเวลา สายลมพัดโชยเป็นเสียงกระซิบจากพงไพร สายฝนโปรยปรายนำความชุ่มฉ่ำมาสู่ผืนดิน แต่ท่ามกลางความงดงามและอุดมสมบูรณ์เหล่านั้น ยังมีปรากฏการณ์หนึ่งที่สร้างความหวาดหวั่นพรั่นพรึงแก่จิตใจผู้คนอย่างมิอาจเทียบได้ ปรากฏการณ์นั้นคือ น้ำป่า มิใช่เพียงกระแสน้ำเชี่ยวกรากที่หลากบ่าลงมาจากยอดเขาและลำธาร ทว่ามันคือการสำแดงตนของอำนาจลี้ลับที่มองไม่เห็น มันคือเสียงคำรามก้องของวิญญาณอาฆาตที่ถูกกักขัง รอคอยวันปลดปล่อยและกลับมาทวงแค้น สิ่งที่ชาวบ้านป่านานแล้วเชื่อถือกันมานับร้อยนับพันปี มิใช่แค่เรื่องเล่าที่เลื่อนลอย หากแต่เป็นความจริงอันโหดร้ายที่ปรากฏให้เห็นเป็นประจักษ์ น้ำป่ามิได้เกิดจากการกระทำของธรรมชาติอย่างโดดเดี่ยว แต่เป็นผลพวงจากการละเมิดคำสาบาน การทำลายสมดุลของโลก การเหยียบย่ำสิทธิแห่งวิญญาณผู้พิทักษ์ ผืนป่าที่เคยโอบอุ้มสรรพชีวิต กลับกลายเป็นช่องทางให้เหล่าวิญญาณร้ายเข้าสู่โลกมนุษย์ได้อีกครั้ง และเมื่อใดที่เมฆดำทะมึนก่อตัวเหนือยอดเขา เมื่อใดที่สายลมกรรโชกแรงผิดปกติ เมื่อนั้นชาวบ้านรู้ดีว่าถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาที่น้ำจะหลากล้น นำพาความพิโรธของวิญญาณร้ายที่มิได้หลับไหลลงมาสู่เบื้องล่าง มันคือนิมิตหมายแห่งหายนะ เป็นคำเตือนจากเบื้องบน เป็นการกลับมาของผู้ถูกกระทำที่รอคอยวันชำระแค้นให้สมบูรณ์ น้ำป่าจึงมิใช่แค่น้ำ แต่คือเลือด คือน้ำตา คือหยดเหงื่อแห่งความทุกข์ระทมของวิญญาณอันเป็นอมตะ ซึ่งถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาด้วยความเคียดแค้นที่ไม่ได้รับการอภัย ความเชื่อนี้ฝังรากลึกในจิตใจของผู้คน ผสานรวมเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิต เป็นกฎเกณฑ์ที่ต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด เพื่อหลีกเลี่ยงการปลุกพลังแห่งความพยาบาทให้ตื่นขึ้นอีกครั้ง และนำภัยพิบัติมาสู่หมู่บ้านและผู้คนอันเป็นที่รัก นี่คือบทเปิดฉากแห่งตำนานที่ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเล่าปรำประ แต่เป็นเรื่องจริงที่ต้องจดจำและถ่ายทอดต่อไปชั่วลูกชั่วหลาน ย้อนกลับไปในยุคสมัยที่ผืนป่าเขียวขจีแผ่ขยายสุดลูกหูลูกตา ผู้คนใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายกลมกลืนกับธรรมชาติ ป่าคือบ้าน คือที่พึ่งพิง เป็นแหล่งอาหาร เป็นแหล่งสมุนไพร เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เต็มไปด้วยเรื่องเล่าขานถึงวิญญาณและเทพารักษ์ ผู้คนในสมัยนั้นมีความเชื่ออย่างแรงกล้าว่าทุกสิ่งมีชีวิต ทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ ล้วนมีจิตวิญญาณสิงสถิตอยู่ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ใหญ่ที่ยืนตระหง่าน ลำธารที่ไหลเอื่อย ดินทุกก้อน หินทุกเม็ด ล้วนมีชีวิตและพลังงานภายใน
ชาวบ้านป่าเคารพยำเกรงต่อผืนป่าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องดูแล ป่าไม่ใช่เพียงสถานที่สำหรับหาของป่าล่าสัตว์ แต่เป็นอาณาเขตอันศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องเข้าออกด้วยความนอบน้อมถ่อมตน พวกเขาจะมีการขอขมาต่อเจ้าป่าเจ้าเขา ก่อนจะเข้าไปตัดไม้ทำฟืน หรือเข้าไปล่าสัตว์หาอาหาร เพื่อขออนุญาตและแสดงความเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การดำรงชีวิตของผู้คนในยุคนั้นถูกหล่อหลอมด้วยความเชื่อเรื่องวิญญาณและโลกหลังความตาย พวกเขาเชื่อว่าเมื่อคนตายไปแล้ว วิญญาณจะยังคงวนเวียนอยู่รอบกาย หรืออาจจะไปสถิตอยู่ในสถานที่ใดสถานที่หนึ่งในป่า ในถ้ำหรือบนยอดเขา วิญญาณบรรพบุรุษคือผู้ปกป้องคุ้มครอง วิญญาณเจ้าป่าเจ้าเขาคือผู้ดูแลธรรมชาติ และวิญญาณร้ายคือผู้ที่คอยจ้องจะทำร้ายผู้ที่ลบหลู่ดูหมิ่น ความกลัวต่อการลบหลู่ดูหมิ่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และความเชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษ มีอิทธิพลอย่างมากต่อการตัดสินใจ และการใช้ชีวิตทุกย่างก้าว พิธีกรรมบวงสรวงเซ่นไหว้เป็นสิ่งสำคัญที่ปฏิบัติกันอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์พึงพอใจ และปกปักรักษาให้ผู้คนอยู่เย็นเป็นสุข ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ปราศจากภัยพิบัติใด ๆ โลกทัศน์ของพวกเขาคือโลกที่มนุษย์มิได้เป็นผู้ครอบครองสูงสุด หากเป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศอันซับซ้อน ที่ต้องอยู่ร่วมกับสิ่งมีชีวิตอื่น และพลังงานที่มองไม่เห็น ทุกการกระทำล้วนมีผลสะท้อนกลับ ไม่ว่าจะดีหรือร้าย การทำลายธรรมชาติ การละเมิดคำสาบาน การกระทำที่ไม่เป็นธรรมต่อผู้อื่น หรือแม้แต่การคิดร้ายต่อสัตว์และพืช ล้วนแล้วแต่เป็นการสร้างกรรมที่จะส่งผลต่อชีวิตในปัจจุบันและภพหน้า พวกเขายังเชื่อว่าความโกรธแค้น ความอิจฉาริษยา หรือความโลภของมนุษย์นั้น สามารถดึงดูดวิญญาณชั่วร้ายให้เข้ามาสิงสถิต หรือแม้กระทั่งปลุกวิญญาณผู้ที่ตายไปแล้วด้วยความคับแค้นให้ลุกขึ้นมาทวงสิทธิ์ น้ำป่าจึงไม่ใช่เพียงภัยธรรมชาติ แต่เป็นสัญญาณแห่งความไม่สมดุล เป็นการเตือนจากวิญญาณที่ถูกรบกวน เป็นความโกรธแค้นที่สั่งสมมานาน และรอคอยวันที่จะชำระสสาง ทุกคนรู้ดีว่าหากวันใดที่พวกเขาละเลยหน้าที่ หากวันใดที่พวกเขาทำผิดต่อป่า เขา หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ความพิโรธจากเบื้องบนจะมาเยือนอย่างมิอาจหลีกเลี่ยง ในสมัยหนึ่ง
มีหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ริมเชิงเขา ท่ามกลางป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ ผู้คนใช้ชีวิตอย่างสงบสุข และเคารพต่อกฎเกณฑ์ของป่ามานานนับหลายชั่วอายุคน พวกเขาเชื่อในตำนานของพรานไพรผู้ยิ่งใหญ่ นามว่าอ้ายมังกร อ้ายมังกรเป็นพรานป่าที่มีฝีมือเก่งกาจในการล่าสัตว์ แต่เขากลับมีจิตใจที่โหดเหี้ยม และเต็มไปด้วยความทะยานอยาก เขาไม่เคยเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆ และมักจะเย้ยหยันพิธีกรรมบวงสรวงเซ่นไหว้ที่ชาวบ้านปฏิบัติกันมา เขาไม่เคยขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขาเมื่อจะเข้าไปล่าสัตว์ และมักจะตัดไม้ทำลายป่าอย่างไม่บันยะบันยัง เพื่อสร้างที่อยู่อาศัยที่ใหญ่โตเกินความจำเป็นของครอบครัวตัวเอง ความโลภเข้าครอบงำจิตใจของอ้ายมังกรอย่างรุนแรง เขามุ่งแต่จะกอบโกยทรัพยากรจากป่า โดยไม่สนใจคำเตือนของผู้อาวุโสในหมู่บ้าน ที่คอยเตือนว่าการกระทำของเขานั้นจะนำมาซึ่งความพินาศ เขาและพรรคพวกมักจะจับสัตว์ป่ามาอย่างเกินความจำเป็น เพียงเพื่อจะเอาหนังเอาเขี้ยวไปขายแลกกับเงินทองที่มิอาจนำไปซื้อความสุขที่แท้จริงได้ ผู้อาวุโสหลายคนได้พยายามตักเตือนอ้ายมังกรถึงเรื่องคำสาบานโบราณที่บรรพบุรุษได้ทำไว้กับดวงวิญญาณผู้พิทักษ์ป่าว่า ห้ามมิให้ผู้ใดกระทำการใดๆ อันเป็นการทำลายความสมดุลของป่าและล่าสัตว์เกินความจำเป็น มิฉะนั้นดวงวิญญาณเหล่านั้นจะกลับมาทวงแค้นและนำพาหายนะมาสู่หมู่บ้าน แต่อ้ายมังกรกลับหัวเราะเยาะและกล่าวว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงเรื่องเหลวไหลงมงาย เป็นเรื่องหลอกเด็ก ทว่าความโลภของอ้ายมังกรนั้นมิได้หยุดอยู่เพียงแค่การล่าสัตว์และทำลายป่า เขายังได้กระทำการอันเป็นอุกาจยิ่งกว่านั้น เมื่อมีชนเผ่าเล็กๆ ที่อาศัยอยู่ลึกเข้าไปในป่า ซึ่งเป็นชนเผ่าที่เคารพต่อธรรมชาติอย่างเคร่งครัด และไม่เคยทำร้ายผู้ใด ได้มาขอร้องอ้ายมังกรไม่ให้ตัดไม้ทำลายป่า ในเขตที่พวกเขาถือว่าเป็นป่าศักดิ์สิทธิ์ อ้ายมังกรกลับไม่ฟังคำขอร้อง มิหนำซ้ำยังได้นำพรรคพวกเข้าไปรุกราน และขับไล่ชนเผ่าเหล่านั้นออกจากถิ่นฐานของตน โดยอ้างว่าพื้นที่เหล่านั้นเป็นของเขา และไม่มีใครมีสิทธิ์ห้ามเขาได้ ชนเผ่าที่ถูกรุกรานนั้นเป็นผู้ที่มีจิตใจดีงาม และไม่เคยคิดร้ายต่อผู้ใด พวกเขาพยายามอธิบายถึงความเชื่อและวิถีชีวิตของตน แต่อ้ายมังกรกลับไม่สนใจ เขาได้ขับไล่และทำร้ายผู้คนที่บริสุทธิ์เหล่านั้นอย่างไร้ความปราณี สุดท้ายชนเผ่าเหล่านั้นก็ได้แต่ยอมล่าถอยเข้าไปลึกในป่า พร้อมกับคำสาปแช่งที่ส่งมาจากดวงวิญญาณอันบริสุทธิ์ที่กำลังทุกข์ทรมาน ชาวบ้านในหมู่บ้านเองก็พากันหวาดกลัวต่อการกระทำของอ้ายมังกร แต่ไม่มีใครกล้าห้ามปราม ด้วยความที่อ้ายมังกรเป็นผู้ที่มีอิทธิพลและแข็งแกร่ง เวลาผ่านไปไม่นาน สัญญาณแห่งหายนะก็เริ่มปรากฏให้เห็น นกนานาชนิดที่เคยบินวนเวียนเหนือหมู่บ้านก็พากันอพยพหนีไป สัตว์ป่าที่เคยปรากฏตัวให้เห็นอยู่บ่อยครั้ง ก็หายลับไปอย่างไร้ร่องรอย ต้นไม้ใหญ่ที่เคยให้ร่มเงา ก็เริ่มเหี่ยวเฉาและล้มตายเป็นหย่อมๆ ผู้อาวุโสในหมู่บ้านเริ่มกระวนกระวายใจ พวกเขารู้ดีว่านี่คือลางบอกเหตุร้ายที่กำลังจะมาถึง แต่ยังไม่มีใครคาดคิดถึงความรุนแรงของมัน จนกระทั่งวันหนึ่ง ท้องฟ้าที่เคยสดใสก็มืดครึ้มลงอย่างรวดเร็ว เมฆดำทะมึนก่อตัวขึ้นเหนือยอดเขาสูง สายลมกรรโชกแรง ราวกับเสียงหอบหายใจของยักษ์ผู้โกรธแค้น
ฝนเริ่มโปรยปลายลงมาในตอนแรกเหมือนเป็นฝนปกติ แต่แล้วก็กลายเป็นพายุฝนที่เทกระหน่ำลงมาอย่างหนักหน่วงไม่หยุดหย่อน ผู้อาวุโสสั่งให้ทุกคนรีบเก็บข้าวของและหนีขึ้นที่สูง แต่ก็สายเกินไป กระแสน้ำสีขุ่นข้นมหึมาพุ่งทะลักลงมาจากยอดเขาและลำธารเบื้องบน มันมาพร้อมกับเสียงคำรามก้องที่ฟังดูเหมือนเสียงกรีดร้องของดวงวิญญาณนับร้อยนับพัน น้ำป่าไหลหลากเข้าทั่วหมู่บ้านอย่างรวดเร็ว พัดพาทุกสิ่งทุกอย่างไปตามกระแสน้ำ บ้านเรือนที่อ้ายมังกรและพรรคพวกสร้างขึ้นอย่างไม่เกรงใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็พังทลายลงอย่างง่ายดาย ต้นไม้ที่เคยยืนต้นอย่างมั่นคง ก็ถูกถอนรากถอนโคนไปกับกระแสน้ำ เสียงครวญครางของผู้คนที่ติดอยู่ในกระแสน้ำระคนกับเสียงกรีดร้องของวิญญาณอาฆาตที่ถูกปลดปล่อย ดินโคลนและซากปรักหักพัง กลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างอย่างไม่เหลือหลอ หมู่บ้านที่เคยสงบสุข กลับกลายเป็นซากปรักหักพังในชั่วพริบตา อ้ายมังกรและพรรคพวกของเขาก็ถูกกระแสน้ำป่าพัดพาไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่มีใครพบร่างของพวกเขาอีกเลย ชาวบ้านเชื่อว่าพวกเขาถูกวิญญาณที่โกรธแค้น ลงโทษให้จมดิ่งลงสู่ห้วงลึกของกระแสน้ำป่าตลอดกาล และไม่ใช่แค่เพียงอ้ายมังกรเท่านั้น แต่ผู้คนจำนวนมากที่เคยเห็นดีเห็นงามกับการกระทำของเขา หรือไม่กล้าห้ามปราม ก็ได้รับผลกรรมไปด้วย ชาวบ้านที่รอดชีวิตต่างก็พากันเชื่อว่า นี่คือการกลับมาทวงแค้นของดวงวิญญาณผู้พิทักษ์ป่า และวิญญาณของชนเผ่าผู้บริสุทธิ์ที่อ้ายมังกรเคยรุกราน พวกเขาได้กลับมาในร่างของน้ำป่าที่ไหลหลาก พัดพาทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยถูกทำลาย ให้กลับคืนสู่สภาพเดิมของธรรมชาติ
และนำความพินาศมาสู่ผู้ที่ได้กระทำบาป มันเป็นเหตุการณ์ที่ฝังลึกอยู่ในความทรงจำของผู้คนที่รอดชีวิต และเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานต่อๆกันมา เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจถึงพลังแห่งความพยาบาทของวิญญาณ และผลของการกระทำที่ผิดต่อธรรมชาติและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในตำนานอันน่าสะพรึงกลัวนี้ มีบุคคลและวิญญาณสำคัญหลายตนที่ปรากฏบทบาทให้ผู้คนจดจำตลอดไป อันดับแรกคือ อ้ายมังกร เขาไม่ใช่แค่เพียงมนุษย์ธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความโลภ ความเห็นแก่ตัว และการไม่เคารพต่อกฎเกณฑ์ของธรรมชาติและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การกระทำของเขาเป็นชนวนเหตุสำคัญที่ปลุกความพิโรธของดวงวิญญาณให้ตื่นขึ้น การที่เขาปฏิเสธที่จะเชื่อในอำนาจเหนือธรรมชาติ การเยาะเย้ยพิธีกรรม และการทำลายป่าอย่างต่อเนื่อง ล้วนเป็นการท้าทายพลังแห่งความมืดมิดที่มองไม่เห็น อ้ายมังกรคือตัวแทนของมนุษย์ผู้หลงตนเองว่าเหนือกว่าทุกสิ่ง แต่ในที่สุดก็ต้องพ่ายแพ้ต่ออำนาจที่ยิ่งใหญ่กว่า นั่นคืออำนาจของวิญญาณแห่งความแค้น ต่อมาคือ ชนเผ่าผู้บริสุทธิ์ที่อาศัยอยู่ลึกเข้าไปในป่า พวกเขาคือผู้ที่ดำรงชีวิตอย่างกลมกลืนกับธรรมชาติ เป็นผู้พิทักษ์ป่าตัวจริง ที่มีความเชื่อ ความศรัทธาอย่างแรงกล้าต่อวิญญาณผู้ดูแลป่า และใช้ชีวิตอย่างพอเพียง ไม่เบียดเบียนสิ่งใด
การที่พวกเขาถูกขับไล่และทำร้ายอย่างไม่เป็นธรรม ได้จุดประกายความโกรธแค้นของวิญญาณผู้พิทักษ์ป่าให้ลุกโชนขึ้นมา วิญญาณของพวกเขาเมื่อจากโลกไปแล้ว จึงกลายเป็นส่วนหนึ่งของวิญญาณอาฆาตที่ร่วมกลับมาทวงแค้น บรรพบุรุษของหมู่บ้าน หรือผู้อาวุโส ก็มีบทบาทสำคัญ พวกเขาเป็นผู้ที่ยึดมั่นในความเชื่อโบราณ พยายามตักเตือนและถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับอำนาจของวิญญาณและธรรมชาติให้กับคนรุ่นหลัง แม้ว่าคำเตือนของพวกเขาจะไม่ได้รับการรับฟังจากอ้ายมังกร แต่พวกเขาก็เป็นประจักษ์พยาน และผู้ที่พยายามรักษาความสมดุล และถ่ายทอดบทเรียนแห่งหายนะให้คงอยู่ และที่สำคัญที่สุดคือ ดวงวิญญาณผู้พิทักษ์ป่ากับวิญญาณแห่งความแค้นที่รวมตัวกันขึ้นมา ไม่ใช่เพียงวิญญาณเดียว หากแต่เป็นการรวมกลุ่มของพลังงานแห่งความทุกข์ทรมาน ความคับแค้นและความโกรธเกรี้ยวที่สั่งสมมาจากการถูกทำลาย การถูกละเมิด และการถูกดูหมิ่นเหยียดหยาม วิญญาณเหล่านี้อาจเป็นได้ทั้งวิญญาณของบรรพบุรุษที่เคยปกปักรักษาป่า วิญญาณของสัตว์ป่าที่ถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยม วิญญาณของต้นไม้ใหญ่ที่ถูกโค่นล้มอย่างไม่ไยดี หรือแม้แต่วิญญาณของชนเผ่าผู้บริสุทธิ์ที่ถูกขับไล่และทำร้าย พวกเขาเหล่านี้ไม่ได้มีรูปลักษณ์ที่ชัดเจน แต่ปรากฏกายในรูปของกระแสน้ำป่าอันเชี่ยวกราก ที่พัดพาทุกสิ่งทุกอย่างไปตามความประสงค์แห่งการชำระแค้น พวกเขาคือพลังอำนาจที่มองไม่เห็น แต่สัมผัสได้ถึงความน่าสะพรึงกลัว และการตัดสินโทษที่ยุติธรรมตามความเชื่อของคนโบราณ ดวงวิญญาณเหล่านี้ไม่ได้หลับไหล หากแต่รอคอยวันเวลาที่ความไม่เป็นธรรมจะถึงขีดสุด เพื่อที่จะกลับมาทวงสิทธิ์และฟื้นคืนความสมดุลให้กับธรรมชาติอีกครั้ง บทบาทของพวกเขาคือผู้พิพากษาและผู้ลงทัณฑ์ที่มาพร้อมกับน้ำป่าอันเป็นสัญลักษณ์แห่งความพิโรธ ภายหลังจากเหตุการณ์น้ำป่าถล่มหมู่บ้านครั้งนั้น ความเชื่อเรื่องน้ำป่าคือการกลับมาของวิญญาณโกรธแค้น ได้หยั่งรากลึกเข้าไปในจิตใจของผู้คนอย่างไม่มีวันลืมเลือน มันเปลี่ยนวิถีชีวิตของชาวบ้านไปอย่างสิ้นเชิงจากหน้ามือเป็นหลังมือ ทุกคนต่างรู้สึกสำนึกผิด และเกรงกลัวต่ออำนาจของวิญญาณแห่งความแค้นยิ่งกว่าเดิมหลายเท่า การตัดสินใจใด ๆ ที่เกี่ยวกับป่าไม้ และการใช้ทรัพยากรธรรมชาติล้วนต้องผ่านการไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วน และผ่านพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์เพื่อขออนุญาตจากเจ้าป่าเจ้าเขาและดวงวิญญาณผู้พิทักษ์ ชาวบ้านทุกคนจะร่วมกันทำพิธีบวงสรวงเซ่นไหว้เป็นประจำทุกปี เพื่อขอขมาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์และวิญญาณผู้ตาย ที่สำคัญคือเพื่ออ้อนวอนให้พวกเขาหลับไหลอย่างสงบ และอย่าได้กลับมาปรากฏกายในรูปของน้ำป่าอีกเลย พิธีกรรมเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงการปฏิบัติที่กระทำตามๆกันมา แต่เป็นความเชื่อที่เกิดจากความกลัวและสำนึกผิดอย่างแท้จริง ชาวบ้านจะจัดหาเครื่องเซ่นไหว้ที่ดีที่สุด บรรจงจัดเตรียมด้วยความเคารพ เพื่อหวังว่าจะช่วยบรรเทาความโกรธแค้นของวิญญาณร้ายได้ การล่าสัตว์ทำได้เพียงเท่าที่จำเป็นต่อการยังชีพ ไม่มีการล่าเพื่อหวังผลกำไรอีกต่อไป การตัดไม้ทำฟืนก็ต้องเลือกตัดเฉพาะต้นที่ตายแล้ว หรือต้นที่ได้รับอนุญาตจากผู้อาวุโสเท่านั้น และจะต้องทำพิธีขอขมาทุกครั้งที่เข้าไปในป่าลึก เขตป่าศักดิ์สิทธิ์ที่เคยถูกอ้ายมังกรและพรรคพวกทำลายไป ก็ได้รับการฟื้นฟูขึ้นมาใหม่ และได้รับการดูแลปกป้องอย่างเคร่งครัด ไม่มีใครกล้าเข้าไปรบกวนหรือทำลายอีกต่อไป เพราะเชื่อว่านั่นคือที่สิงสถิตของดวงวิญญาณผู้พิทักษ์ป่า และวิญญาณของชนเผ่าผู้บริสุทธิ์ ชาวบ้านมีการสร้างศาลเจ้าเล็ก ๆ ขึ้นในบริเวณที่เคยเป็นหมู่บ้านเก่า
เพื่อเป็นที่ระลึกถึงผู้ที่จากไป และเพื่อเป็นที่สถิตของดวงวิญญาณเหล่านั้น
การใช้ชีวิตในหมู่บ้านก็เปลี่ยนไป ผู้คนระมัดระวังในการพูดจาและการกระทำมากขึ้น เพราะเชื่อว่าวิญญาณสามารถรับรู้ได้ถึงความไม่ดีไม่งาม ผู้ที่กระทำผิดต่อผู้อื่น หรือคิดร้ายต่อเพื่อนบ้าน จะถูกประณามและลงโทษจากชุมชนอย่างรุนแรง เพราะเชื่อว่าการกระทำที่ไม่ดีเหล่านั้น จะไปกระตุ้นความโกรธแค้นของวิญญาณให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง การสอนลูกหลานเกี่ยวกับความเคารพต่อธรรมชาติ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์กลายเป็นหัวใจสำคัญของการอบรมสั่งสอนเด็กๆ ทุกคนต้องเรียนรู้ตำนานน้ำป่า และเข้าใจถึงผลของการกระทำที่ไม่ดี การเตือนสติเกี่ยวกับการใช้ชีวิตอย่างพอเพียง ไม่โลภ ไม่เบียดเบียนผู้อื่น กลายเป็นหลักปฏิบัติที่สืบทอดกันมา ความสัมพันธ์ระหว่างคนในหมู่บ้านก็แน่นแฟ้นขึ้น ทุกคนต่างช่วยเหลือเกื้อกูลกันมากขึ้น ด้วยความเชื่อที่ว่าการอยู่ร่วมกันอย่างสันติและมีความสามัคคี จะช่วยสร้างพลังงานที่ดี ที่จะปกป้องหมู่บ้านให้พ้นจากภัยพิบัติได้ ความกลัวได้เปลี่ยนเป็นความสำนึกและความเคารพอย่างแท้จริงต่อพลังของธรรมชาติและวิญญาณ ผลกระทบนี้มิได้เป็นเพียงความกลัวที่ทำให้ผู้คนประพฤติตนดีขึ้น แต่เป็นการสร้างระเบียบแบบแผนทางสังคมและวัฒนธรรมที่ยั่งยืน ซึ่งหล่อหลอมให้ผู้คนรุ่นหลังใช้ชีวิตอย่างมีสติ และเข้าใจถึงการอยู่ร่วมกับโลกใบนี้อย่างแท้จริง จากตำนานน้ำป่าและการกลับมาของวิญญาณโกรธแค้นที่เล่าขานสืบต่อกันมานี้ คนโบราณต้องการถ่ายทอดบทเรียนอันล้ำค่าให้กับคนรุ่นหลังอย่างชัดเจนและเด็ดเดี่ยว บทเรียนแรกคือความสำคัญของการเคารพและเกรงกลัวต่อธรรมชาติและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พวกเขาต้องการสอนว่ามนุษย์มิได้เป็นผู้ครอบครองสูงสุดของโลกใบนี้ หากแต่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของวัฏจักรชีวิตอันยิ่งใหญ่ เราต้องอยู่ร่วมกับธรรมชาติและสิ่งมีชีวิตอื่นอย่างสมดุล ไม่เบียดเบียน ไม่ทำลาย ไม่กอบโกยเกินความจำเป็น เพราะทุกสรรพสิ่งล้วนมีจิตวิญญาณ มีพลังงาน และมีสิทธิ์ที่จะดำรงอยู่ การกระทำใด ๆ ที่เป็นการละเมิดหรือทำลายธรรมชาติ ล้วนแล้วแต่เป็นการสร้างกรรมที่จะส่งผลร้ายกลับมาสู่ตัวเรา และชุมชนในที่สุด บทเรียนที่สองคือเรื่องของผลของการกระทำ ความโลภ ความเห็นแก่ตัว และการไม่ยอมรับฟังคำเตือนของผู้อาวุโส จะนำมาซึ่งความพินาศอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ตำนานอ้ายมังกรเป็นเครื่องเตือนใจที่สำคัญว่าการกระทำที่ไม่ชอบธรรม แม้จะสามารถสร้างความได้เปรียบในระยะสั้น แต่ท้ายที่สุดแล้วจะต้องชดใช้ด้วยราคาที่แสนแพง คนโบราณเชื่อว่ากรรมเป็นสิ่งเที่ยงตรง และไม่มีใครสามารถหลีกหนีผลของการกระทำของตนเองได้ บทเรียนที่ สาม คือการเตือนให้เห็นถึงพลังแห่งความโกรธแค้น และความพยาบาทของวิญญาณ ซึ่งสามารถแฝงเร้นอยู่ในปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ดูเหมือนจะธรรมดา พวกเขาต้องการให้คนรุ่นหลังเข้าใจว่า วิญญาณของผู้ที่ถูกกระทำอย่างไม่เป็นธรรม จะไม่มีวันหลับไหลอย่างสงบ จนกว่าจะได้รับการชดใช้ หรือได้รับการสำนึกผิดจากผู้กระทำ นี่คือบทเรียนที่สอนให้เราทุกคนมีเมตตา มีคุณธรรม ไม่คิดร้าย ไม่เบียดเบียนผู้อื่น และรู้จักให้อภัย เพื่อป้องกันไม่ให้ความโกรธแค้นเหล่านี้ก่อตัวขึ้นอีกครั้ง
บทเรียนสุดท้ายคือการเน้นย้ำถึงความสำคัญของการอยู่ร่วมกันอย่างสันติปรองดอง การช่วยเหลือเกื้อกูลกัน และการยึดมั่นในศีลธรรมอันดีงามของชุมชน การกระทำของคนเพียงคนเดียวอาจส่งผลกระทบต่อคนทั้งหมู่บ้านได้ ดังนั้นทุกคนจึงต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเอง และร่วมกันสร้างสังคมที่สงบสุข ปราศจากความขัดแย้ง และปราศจากความโลภ เพื่อให้วิญญาณผู้พิทักษ์ป่า และวิญญาณของบรรพบุรุษยังคงปกปักรักษาพวกเขาต่อไป และเพื่อป้องกันไม่ให้วิญญาณแห่งความแค้นถูกปลุกให้ตื่นขึ้นอีกครั้ง บทเรียนเหล่านี้มิใช่เพียงตำนานที่เล่าขานเพื่อความบันเทิง หากแต่เป็นปรัชญาชีวิตที่ฝังรากลึก เป็นภูมิปัญญาที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้มนุษย์สามารถอยู่ร่วมกับธรรมชาติและสิ่งเหนือธรรมชาติได้อย่างสันติสุข ตระหนักถึงความรับผิดชอบ และใช้ชีวิตด้วยความเคารพต่อทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้อย่างแท้จริง